สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมาตอบคำถามนะครับ คือมีคนที่เขาถามเข้ามาเขาบอกว่าเขารู้สึกว่างบการเงินของ REIT เนี่ยมันหน้าตาไม่เหมือนกับหุ้นเขาก็สงสัยว่ามันควรที่จะต้องดูตรงไหนเป็นพิเศษไหมบนงบการเงินของ REIT หรือว่ามีแหล่งข้อมูลอื่นหรือเปล่า ส่วนตัวผมรู้สึกว่าคำถามนี้มันก็แปลกดีก็เลยมาทำวิดีโอตอบ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละเรื่อง ก่อนอื่นเอาเรื่องที่บอกว่างบการเงินของ REIT หน้าตาไม่เหมือนงบการเงินของหุ้นก่อนนะครับ อันนี้ผมบอกกันเลยนะครับว่าจริงๆคือไม่จริงหน้าตามันเหมือนกันมาก แล้วรายการที่อยู่บนนั้นเนี่ยความหมายของมันแต่ละอันก็เหมือนกันในสาระสำคัญทั้งหมดเลยด้วย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู สาม อันนะครับ อันนึงเป็นของบริษัท President Bakery ก็คือที่ทำขนมปัง Farmhouse ใช่ไหมอันนี้เป็นตัวรายงานและงบการเงินเขา อันนี้เป็น REIT นะครับ REIT อันนี้เป็น Trust เพื่อการลงทุนนะครับ ก็เป็น แอล เอช Shopping Center นะ อันนี้ก็คือเป็น REIT แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็เป็น REIT เหมือนกันแต่อันนี้มันเป็น Star Hill Global REIT เป็น REIT ไม่ใช่ REIT ในไทย REIT สิงคโปร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าหน้าตางบการเงินนี่เหมือนกันมากนะโอเค เริ่มจาก Farmhouse ก่อนนะครับ จะได้ดูว่า งบการเงินมันหน้าตาเป็นไง โอเค มันก็จะมี balance sheet ถูกไหมครับ ที่บอกว่าเออบริษัทมีทรัพย์สินอะไรบ้างเนาะ เนี่ยมีที่ดินอาคารอุปกรณ์มีอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วมีทรัพย์สินอะไรแล้วก็ทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ย เป็นของใครบ้าง บางส่วนเป็นของเจ้าหนี้มีหนี้สินหมุนเวียนเท่าไหร่หนี้สินไม่หมุนเวียนเท่าไหร่นู่นนี่ใช่ไหมแล้วก็บางส่วนเป็นส่วนของเจ้าของ ส่วนของผู้ถือหุ้นกำไรสะสมนู่นนี่นั่น นะครับ อันนี้ก็คือเป็น balance sheet ถูกไหมอ่ะ ทีนี้มาดูของ แอล เอช เอส ซี บ้างนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปหาไอ้ ส่วนที่เป็นงบการเงินเดี๋ยวพอละ แป๊บนึงนะ โอเค นี้ อ่าโอเคอันนี้ก็เป็น balance sheet เหมือนกันถูกไหม balance sheet ก็บอกว่าโอเคมีเริ่มจากสินทรัพย์สินทรัพย์มีอะไรบ้างนะครับ มีเงินลงทุนในหลักทรัพย์ มีเงินลงทุนที่อยู่ในอสังหาริมทรัพย์นะ นี่เป็นมูลค่าตามมูลค่ายุติธรรมนะ มีเงินสดตึ๊ดๆๆก็มีทรัพย์สินอะไรบ้างถูกไหมก็มีรวม สุดท้ายก็จะบอกว่าเออแล้วมีหนี้สินอะไรบ้างมีเจ้าหนี้การค้าเท่านี้ มีเงินกู้ยืมระยะยาวเท่านี้ตึ๊ดๆๆมีหนี้สินอะไรถูกไหมแล้วก็สุทธิ นะครับเขาก็บอกว่ารวมหนี้สินอันนี้แล้วก็สุทธิตึ๊บมา ก็คือเอาเลขนี้ลบเลขนี้เนาะไอ้สินทรัพย์สุทธินี่คือส่วนของผู้ถือหุ้นแหละนะครับ เท่านั้นเอง โอเค เห็นนะ นี่ซึ่งเขาก็แจกแจงนะเนี่ยไอ้ห้าแปดสามหนึ่งเนี่ย ห้าแปดสามหนึ่งเนี่ยคืออะไรอ่ะเขาก็บอกให้ดูเนี่ยคือส่วนของผู้ถือหุ้นไอ้สินทรัพย์สุทธิเนี่ยก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นเพียงแต่อาจจะใช้ wording คนละอันกันนิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้คือ net asset value นะ โอเคอ่ะ ของ Star Hill Global REIT อ่ะเห็นไหม หน้าตามก็จะเหมือนกันแหละนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหางบการเงินก่อนโอเคแถวนี้หรือเปล่า อ่ะเนี่ย balance sheet เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าโอ้ non มีทรัพย์สินที่ non current ก็คือที่ไม่ใช่พวกเงินสดแต่พวกสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยมันก็มี investment property นะครับก็คือเงินลงทุนใน property อสังหานี่แหละนะครับ current asset ก็มีพวกที่เป็นเงินสดมีเรื่อยๆเท่าไหร่ใช่ไหม total asset มีหนี้สินอ่ะหนี้สินมีอะไรบ้าง non current ก็คือพวกหนี้ระยะยาวมีเงินกู้นะครับหลักๆเห็นไหม current liability อ่ะหนี้สินระยะสั้นมีประมาณนี้นะครับ net asset เท่าไหร่เห็นไหมอ่ะ เนี่ยเหมือนกันไหมอ่ะ นะ net asset ก็คือก็เหมือนกันก็เนี่ย ทรัพย์สินสุทธิเนี่ย นะครับสินทรัพย์สุทธิเหมือนกันหรือจริงๆก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นก็หลักคืออันเดียวกันอ่ะต่อมา งบกำไรขาดทุนนะครับอันนี้ของฟาร์มเฮาส์ของหุ้นก็มีอะไรก็มีรายได้ใช่ไหมรายจ่ายเรื่องอะไรไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสรุปออกมาเป็นกำไรก่อนภาษี เสียภาษีเท่าไหร่ปุ๊บจบอ่ะโอเคของ แอล เอช เอส ซี นะ REIT ละ มีอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้คือแจกแจงว่าเงินลงทุนที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคไม่มีอะไร งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จก็เริ่มมาจากรายได้ก่อนรายได้มีอะไรก็ค่าเช่าบริการตึ๊ดๆตรงนี้ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างต้นทุนตึ๊ดๆหักไปหักมารวมค่าใช้จ่ายใช่ไหมกำไรจากการลงทุนตัวนี้ตึ๊ดๆนะนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นเขาก็ยังบอกว่ามันมีรายการกำไรขาดทุนสุทธิ ยังไม่เกิดขึ้นจากเงินลงทุนด้วยนะปกติอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น พวก valuation แต่โอเคถ้าเราต้องการจะรู้มันคืออะไรอย่างชัดเจนเราต้องดูหมายเหตุนะโอเคนะสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเคเนี่ยการเพิ่มขึ้นในสินทรัพย์สุทธิจากการดำเนินงานคือเท่านี้ก็คือก็คือเลขนี้ลบเลขนี้ว่างั้นเถอะ จริงๆ part ตรงนี้เนี่ยมันคล้ายๆกันกับกำไรสุทธิหรือว่ากำไรสำหรับปีถ้าเทียบกับบริษัทปกติ นะจริงๆเลื่อนลงมาอีกเนี่ยเขามีบอกด้วยนะว่าแบบไอ้เพิ่มขึ้นลดลงของสินทรัพย์สุทธิจากการดำเนินงานในระหว่างปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่องอะไรบ้างก็มีจากอะไรที่มาจากการลงทุนอันนี้ก็คือตัวธุรกิจหลักเขาก็คือตัวตึกอาคารนะครับที่เก็บค่าเช่ากันอยู่เนี่ย ซึ่งก็คือเลขนี้ สอง ศูนย์ หก เก้า เก้า หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า นะครับโอเคแล้วก็ ไอ้หนึ่งสี่แปดนี่คือเลขเดิมเมื่อกี้นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งสี่แปดหกสองสามเนี่ยอันเดียวกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเออเพิ่มขึ้นสรุปมันเพิ่มขึ้นเท่านี้นะแล้วก็มีการแบ่งปันส่วนทุนให้ ผู้ถือหน่วย trust อันนี้ก็คือปันผลนั่นแหละนึกออกไหมครับดังนั้นสรุปแล้วสุทธิก็คือลดลงในวงเล็บก็คือลดลงนะ net asset value เนี่ยลดลงเท่านี้ ต้นปีเท่านี้ไอ้ลดลงเจ็ดสิบสามเนี่ยก็คือจาก ห้าพันเก้าร้อย ก็เหลือ ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้ ถัดมาเรามาดู whole REIT ของสิงคโปร์บ้างนะครับเขาก็บอกว่าอันนี้เป็น statement of total return จริงๆชื่อมันอาจจะไม่ได้เขียน income statement แต่ concept มันคล้ายๆกัน นะครับก็เริ่มมา gross revenue เห็นไหมรายได้คืออะไร Property operating expense อันนี้ก็คือเขาบอกอันนี้คือค่าใช้จ่ายที่มันเป็นระดับของตัวอสังหานะนี่คือจ่ายไปเท่านี้ปึ๊บ net property income คือเอาเฉพาะจากตัวตึกก่อนเนี่ยคือรายได้อยู่เท่านี้นะ แต่หลังจากนั้นก็มีอย่างอื่นอีกเช่น รายได้ที่มาจาก fixed deposit นี่คือพวกฝากประจำถูกไหมครับ มี management fee อันนี้คือค่าบริหารจัดการ performance fee มีค่านู่นค่านี่ trust expense finance expense ก็หักไปโอเคเนาะ ก็เขาก็มีพักอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆ คือเขาอาจจะไม่ได้เขียนแต่ว่าอันเนี้ยคือรายจ่ายที่เกิดขึ้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงาน แต่ทีนี้ข้างล่างเนี่ยมันจะมี change in value ของสินทรัพย์นู่นนี่นั่นเห็นนะ change in value ของ derivative instrument foreign exchange gain loss อีกนะครับ ก็คือเหมือนว่าอันนี้ขาดทุนกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนู่นนี่นั่น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง fair value ของ investment property นะครับ ก็คือไออสังหาที่เขาลงทุนเนี่ยมูลค่ายุติธรรมเขาประเมินตีมูลค่าอีกทีนึงแล้วปรากฏมูลค่ามันลด มันก็เลย ตีเป็นขาดทุนตรงนี้ แต่ถามว่าเงินสดอะไรหายออกไปไหม ก็ไม่ใช่แล้วมันก็จริงๆ มันก็ไม่เชิงเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานก็เลยแยกออกมานะครับ สุดท้าย เขาก็บอกว่าโอเคเนี่ย total return for the year before tax and distribution อ่า tax พอ income tax tax ไปก็เหลือเท่านี้ เหลือเท่านี้เสร็จเขาก็บอกว่ายังมีบางส่วนเนี่ยต้องหัก amount reserved for distribution to perpetual securities holder นะครับเพราะอันนี้เขาบอกเขาสำรอง ไอ้เงินเท่านี้สองพันแปดสิบแปดเนี่ยให้สำหรับกลุ่มที่เป็น perpetual นี่คือน่าจะเป็นพวกหุ้นกู้ประเภทที่ถาวรนะ perpetual เนี่ยก็คือคือจริงๆในรายละเอียดเราต้องไปอ่านว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเขียนงี้ก็น่าจะเป็นหุ้นกู้ที่มันแบบอายุแบบไม่จำกัด หรือไม่งั้นก็เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นปกติ โอเคไหมครับนะแล้วก็เขาบอกมีปรับรายการอันนี้ สรุปออกมาเป็น income available for distribution เท่านี้ ไอเดียก็เหมือนกำไรสุทธิไหม อ่ะแล้วก็สุดท้ายงบกระแสเงินสดนะครับ ลงไปนะอันนี้เป็นงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นส่วนเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นอันนี้ไม่ใช่งบหลักก็ข้ามไปอ่ะงบกระแสเงินสดไอเดียก็คือเราก็มาดูว่าเงินสดมันเปลี่ยนแปลงยังไงโดยปกติเขาก็จะเริ่มจากไอ้กำไรก่อนภาษีก่อนแล้วก็มาบวกลบไอ้พวกค่าใช้จ่ายที่มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสดนะครับลึกๆเนี่ยมันก็จะมีการปรับรายการอย่างที่จริงๆเราเคย คุยพวกเรื่องพวกนี้ไปแล้วในวิดีโอที่พูดถึงไอ้รายการสำคัญต่างๆบนงบการเงินถูกไหมก็ถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยก็ย้อนไปดูแล้วกันนะครับ ก็เขาก็จะมีเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานใช่ป่ะแล้วก็มันก็จะมีหมวดเรื่องการลงทุนใช้อะไรไปซื้ออะไรไปขายอะไรไปมันก็สุทธิจากลงทุนจัดหาเงินแล้วสุดท้ายก็จะบอกว่าเงินสดเนี่ยที่เพิ่มขึ้น สุทธิเนี่ยมันคือเท่าไหร่เท่านี้ต้นปีเงินสดเท่านี้รวมกันก็เป็นเท่านี้อ่ะทีนี้มาดูของ แอล เอช เอส ซี บ้าง อ่ะเราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับนี้เป็นงบกระแสเงินสด นะงบกระแสเงินสดเนี่ยมันก็จะความหมายเดิมก็คือมันต้องการที่จะดูว่าเงินสดตอนต้นงวดปลายงวดเนี่ยที่มาที่ไปมันมาได้ไงนะใช้ไปเรื่องอะไรรับจากเรื่องอะไรโอเคไหมครับเริ่มต้นก็คล้ายๆกันเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเนี่ยการเพิ่มขึ้นในสินทรัพย์สุทธิจากการดำเนินงานนะหนึ่งสี่แปดหกสองสามเนี่ยมันก็คือไออันที่มาจากงบกำไรขาดทุนนะนะครับเนี่ยเนี่ยนะ หนึ่งสี่แปดหกสาม อันนี้แหละนะครับแล้วเขาก็มามีการปรับปรุงรายการนะไอสิ่งที่เกี่ยวข้อง เช่นแบบ เนี้ยลดลงเพิ่มขึ้นในลูกหนี้ถ้าเกิดลูกหนี้เพิ่มขึ้นก็คือมีคนติดเงินเราเยอะขึ้นถูกไหมติดเงินเราเยอะขึ้นก็แสดงว่าจริงๆเงินสดที่เราคาดว่าเราได้มานี่จริงๆมันไม่ได้เยอะขนาดนี้มันต้องลบออกไปหน่อยนึงนะ อ่าโอเคแล้วมันก็จริงๆอันนี้อาจจะแปลกตาไปนิดนึงเราจะเห็นว่ามันมีการซื้อเงินลงทุนในหลักทรัพย์ขายเงินลงทุนในหลักทรัพย์ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างฟาร์มเฮาส์เนี่ยมันจะอยู่คนละหมวดมันจะอยู่ในหมวดกิจกรรมการลงทุนนะครับแต่โดย ไอเดียก็คืออย่างนี้เนื่องจากว่าอันเนี้ยโดยธุรกิจของมันเนี่ยอ่ามันคือ trust เพื่อการลงทุนนึกออกไหมครับการลงทุนเนี่ยมันเป็นกิจกรรมหลักของเขาดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันคือ กิจกรรมดำเนินงานนะเพราะว่ามันคือการลงทุน เห็นไหมครับก็มีการปรับนู่นปรับนี่บวกลบ นะสุดท้ายเขาก็จะบอกออกมาเนี่ยเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานนะครับเท่านี้นอกเหนือจากนั้นเขาก็จะมีหมวดจัดหาเงินอีกเช่นแบบกู้ยืมเงินเพิ่มเติมอะไรไหมนะครับการจ่ายปันผลเห็นนะก็จะอยู่ในนี้ อันเดียวกันเลยเดี๋ยวนะเงินปันผลจ่ายใช่ไหมแต่อันนี้เขาจะใช้คนละคำกันมั้งเนี่ยการแบ่งปันส่วนทุนให้ผู้ถือหน่วย trust อะไรก็ว่าไปครับแต่ก็โดยคอนเซปต์ไอเดียมันก็เหมือนกันเห็นนะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็จะบอกว่าอ่ะเนี่ยสุทธิจัดหาเงินอ่ะสุดท้ายแล้วเงินสดและเงินฝากธนาคารเพิ่มขึ้นสุทธิของทั้งปีเท่านี้นะซึ่งไอ้เลขนี้มันมาไงก็มาจากเลขนี้เนี่ยสุทธิจากดำเนินงานลบไปนี่ ออกมาเป็นอันนี้ นะแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อต้นปีมีเท่านี้นะ ระหว่างปีบวกมาเท่านี้ก็เลยรวมเป็นเท่านี้เหมือนกันเป๊ะเห็นไหมครับโอเคอ่ะ อ่ะอันสุดท้ายนะ อันนี้ของไอ้สิงคโปร์บ้างนะครับ distribution statement แต่ของสิงคโปร์เนี่ยอาจจะต่างไปหน่อยคำว่า distribution นี่คือพวกเกี่ยวข้องกับการจ่ายปันผลอันนี้คือมีรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับ ผมมี movement of unit holding มี investment portfolio ก็คือหมายว่า property หลักของเขาเขาแจกแจงว่ามีเงินลงทุนในตึกสำคัญของเขาคืออะไรบ้างนี่อันพวกนี้ไม่ใช่พวกหุ้นกู้หรืออะไร นะครับแล้วก็ cash flow statement นะก็อารมณ์เดียวกัน cash flow from operating activity ก็ดึงตัวเลขมานะ total return for the year เนี่ยครับไอจากข้างบนนั่นน่ะไอตะกี้เนี้ยก็ปรับนู่นนี่นั่นตึ๊ดๆออกมาเป็นเน็ตนะของ สุทธิจากกิจกรรมดำเนินงานการลงทุนเป็นอะไรสุทธิ financing การหาเงินเป็นไงสุทธิ ออกมาเป็นเนี่ย สรุป สุทธิจริงๆนะมีเงินสดเพิ่มขึ้นน้อยลงเท่าไหร่นะครับ ต้นปีมีเท่านี้ นะก็ก็หายไปเท่านี้แล้วมีเรื่องของ exchange rate เปลี่ยนแปลงอีกนะครับก็เลยทำให้สุดท้ายเงินออกมาเงินสดที่มีเหลือสิ้นปีคือเท่านี้ เหมือนกันไหม เห็นภาพชัดเจนนะเหมือนกันมากเห็นไหมครับแล้วก็เหมือนกันในความหมายสาระสำคัญทั้งหมดเลยด้วยโอเคมันอาจจะใช้คำชื่อต่างออกไปซึ่งก็ปกติงบการเงินของคนละบริษัทหรือบริษัทที่ทำธุรกิจคนละประเภทมันก็มีใช้คำแตกต่างกันบ้างอันนี้ก็ธรรมดานะครับแต่ก็เหมือนกันอะหลักการในการบันทึกบัญชีเห็นไหมโครงสร้างโครงสร้างอะไรก็หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ และดังนั้นสำหรับคำถามต่อมาที่ถามว่าควรจะดูตรงไหนเป็นพิเศษไหมอ่านยังไงเนี่ย คำตอบก็คือว่ามันก็อ่านเหมือนงบการเงินของหุ้นธรรมดานี่แหละก็คือเราก็ดูว่าโอเคบริษัทเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้นไหม ค่าใช้จ่ายจ่ายเรื่องอะไรไปสุดท้ายกำไรหรือเปล่ากำไรดีขึ้นไหมมีเงินลงทุนที่ไปลงทุนเพิ่มเติมในเรื่องอะไรที่แบบดูมโหฬารไหมมีหนี้สินเยอะไหม อ่าเก็บเงินได้หรือเปล่ามันก็เหมือนกันนะครับ แล้วสำหรับคำถามสุดท้ายที่ถามว่านอกเหนือจากตัวงบการเงินแล้วเนี่ยเรามีแหล่งข้อมูลอื่นไหมหาข้อมูลอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบเหมือนหุ้นอีกเช่นเดียวกันคือมันก็ คอนเซปต์เดียวกันนะครับก็คือเวลาที่เราพิจารณาว่า REIT มันน่าลงทุนไหมเนี่ยมันก็เหมือนกับหุ้นแหละก็คือเราต้องการที่จะรู้ว่าบริษัทบริษัทนั้นเนี่ยเขาผลิตอะไรอยู่เขาขายอะไรจุดเด่นของมันคืออะไรทำไมคนถึงจะต้องมาง้อบริษัทนี้ทำไมต้องซื้อมีอำนาจในการบังคับผู้บริโภคไหมธุรกิจประเภทนี้ในอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมเรามีแนวโน้มที่บริษัทจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆไหมอันนี้ก็หุ้นถูกไหมครับแล้วเช่นเดียวกันสำหรับ REIT เนี่ยก็เหมือนกันเราก็ต้องดูว่าโอเคเฮ้ยสรุป property ของมันเนี่ยมันคืออะไรแน่มันคือตึกทำอะไรถ้าเป็นไปได้เนี่ยสมมติว่าถ้ามันไม่ใช่แบบมีเป็นร้อยตึกอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอยากรู้ว่าโอเคเฮ้ยมันคือตึกอะไรเป็นพิเศษไหมอย่าง แอล เอช เอส ซี ตะกี้คือ Terminal ยี่สิบเอ็ดถูกไหมมันคือ Terminal ยี่สิบเอ็ดตรงไหนกันแน่นึกออกไหมมันเป็นสัญญาประเภท leasehold หรือเปล่าหรือว่า freehold มันจะหมดอายุภายในกี่ปีใช่ไหมครับแล้วมันเก็บค่าเช่าเพิ่มขึ้นไหมมีคนเข้าไปเช่าเยอะไหม นะมีคนเดินเยอะไหมบางทีเราอาจจะต้องอยากเดินไปดูเช่นเดียวกับหุ้นนะบางทีถ้าเรารู้จักสินค้าเราก็อยากไปดูว่าเออคนซื้อเยอะไหมได้ product ได้รับความนิยมไหม REIT เช่นเดียวกันเราก็อยากจะไปเดินดูว่าถ้าเป็นไปได้นะว่าเออแบบไอตัวตึกเนี่ยออฟฟิศนี้ห้างนี้โรงแรมนี้อาจได้รับความนิยมไหมนะครับราคาเป็นยังไงมีคนซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คอนเซปต์เดียวกันก็คือเราอยากรู้ว่ามีคนอยากเช่าในตัวอสังหาริมทรัพย์ REIT อันนี้หรือเปล่า นะแล้วมันจะน่าจะทำได้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตไหมสถานการณ์การแข่งขันเป็นยังไงล่ะมีออฟฟิศกำลังจะโผล่ขึ้นมาอีกสิบตึกรอบๆมันอยู่ไหมหรืออะไรนะครับนึกออกปะคือเราต้องการจะรู้ประมาณนี้เหมือนกันเป๊ะ แหล่งข้อมูลก็มีตั้งแต่ตัวงบการเงินหรือว่ารายงานของตัวบริษัทซึ่งอันนี้ก็เหมือนหุ้นถูกไหมเหมือนกันมีพวกรายงานที่อาจจะเป็น industry อาจจะไม่ได้ออกโดยบริษัทแต่อาจจะเป็นแบบ industry report ในธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ซึ่งอย่างเช่นพวก ซี บี อาร์ อี บางทีมี Jones Lang LaSalle บางทีเขาก็จะมีพวก report ที่พูดถึงสถานการณ์การแข่งขันของพวกออฟฟิศสำนักงานของ property ที่เป็น residential ที่อยู่อาศัยของพวกอะไรพวกนี้จริงๆมีนะครับของพวก ซี บี อาร์ อี พวกนี้เช่นเดียวกันในหุ้นเนี่ยบางทีมันก็จะมีของกรุงศรี Research ก็บางทีของแบงก์ก็บางแบงก์ก็จะมีว่าเออธุรกิจนี้เทรนเป็นยังไงหรือว่าบางทีอาจจะเป็นสมาคมการค้าของธุรกิจนั้นๆบางทีเขาก็มีพวกรายงานเหมือนกันว่าเออที่ผ่านมาเป็นไงแนวโน้มจะเป็นยังไงนู่นนี่เราก็ อารมณ์เหมือนกันถูกไหมครับแหล่งข้อมูลพวกนี้เราก็ต้องหาเหมือนกันและแน่นอนเองแหล่งข้อมูลประเภทที่ถ้าเป็นไปได้คือเราไปดูสถานที่จริงจับต้องตัว product จับต้องตัวสินค้าจริงอันนี้ก็เหมือนกันกับหุ้นอีกเช่นเดียวกันสรุปก็คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยทั้งหมดเลยนะทั้งสามคำถามที่นั่นมาเนี่ย สรุปมันก็เหมือนหุ้นไหมฟังไปฟังมาก็เหมือนนะงบการเงินก็เหมือนถูกไหมอ่า อ่านงบการเงินก็อ่านแบบเดียวกันใช่ปะ แหล่งข้อมูลก็แบบเดียวกันอีกต่างหากสรุปเหมือนหุ้นเป๊ะๆเลยครับวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ